เห็นอะไรบ้างอะ
น้ำตกอย่างเดียวเลยนี่เลยเลย
19 นาทีไป ร้านขายของกินนะ เฮ้ยเอาป่ะหมูปิ้งป่ะ ใครขี่จักรยานขึ้นมาก็มาจอดตรงนี้ได้นะครับ นักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง ตกอ๋ออยู่ฝั่งนู้นเหรอ โอ้ขาลงคนเยอะ ใช่แต่เมื่อกี้ก็อีกน้ำตกหนึ่งเหรอ
นี่ไงน้ำตก
ใช่ สวยไหม
นั่นไงอีกน้ำตก
อ่ะ เห็นอะไรบ้างอะ
น้ำตกอย่างเดียวเลย
<laughs> อย่างเดียวเลย
เข้าดูสิ
เห็นคนเล่นน้ำตกปะ
ไม่เห็น
ไม่มีคนเล่นหรอ
เอาแม่อยู่นู่น
Yeah. คุณลุงเขาให้เรารอกันอีก10 นาทีนี่ไงเขามาเปลี่ยนป้ายอันนี้บอกว่า 11:50 ค่อยลงนะจ้าเด็กๆ
เฮ้ย นี่ไง
อ่ะ
สวรรค์ของฉัน
โอเคสวรรค์ของเธอ
พ่อนั่งนี่ไม่นั่งนี่ได้
สำหรับนักท่องเที่ยวขี้เมื่อย
ใครอยากนั่งบ้างไหม <laughs> ทำไมอ่ะ
เฮ้ยใช้ฟันข้างกัดได้ด้วยเก่งอ่ะ
มันถูกสุดเหรอ
วันถูกคืออะไร <laughs> วันที่ตั๋วราคาถูกเหรอ
ใช่
ใช่เรามาวันที่ตั๋วราคาถูก มันก็จะเป็นหน้าฝน
โชคดีจังเลยอ่ะ
ใช่ ไปข้ามลง นี่แหละเขาเข้าไปทางนี้กัน
ไปดูกัน
ฉลาด
หยอดไป100 เยน แล้วก็มาเปิดดูว่าจะมีคำทำนายอะไร พยากรณ์ความรัก
อันนี้เกล
ว่าความรักจะเป็นยังไง
เป็นเกลเกลจะเป็นรักเพื่อน
อ๋อย
หันหน้ามาดิตื่นเต้น
เฮ้
หันหน้ามา
โอ้โหอะไรมันจะไปยาวขนาดนั้น
เจอ เนี่ยเหมือนเลยอ่ะ
จริง หัวละ
small รัก
โอ้ยโชคดีเล็กๆงี้หรอ
โชคดีนิดนึงแหละครูว่าขนาดเนี้ย
ไปต่อไป
อะไรอ่ะ
ไปรอบต่อไปค่ะ
อ่ะ เริ่มยัง
เริ่มอะไร ไปดูวิวก่อน ที่เราดูจากข้างล่างเนาะนี่เราเห็นจากข้างบน
พ่อมานี่ อันนี้หล่นเลย
เดี๋ยว ไปนำทางไปเลย
นี่ อีกคนนึง อีกคนนึง
คนหนึ่งทำอะไรคนนี้ทำอะไร
คนนี้ปินกัน
คนนี้ปีนเขาตลอดเวลา
เจอกันที่ทะเลบายบาย